The bells on bobtail ring, they make our spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride.
โดมขำฉายาหล่อช้างลากเข้าใจหยอกล้อ ฟุ้งผู้จัดจองคิวลงละคร คิดถึงงานแสดง จุ๋ยขำฉายาคู่จิ้นฟินไม่ลง มีคุยพุทธ ขอบคุณที่นึกถึง ลุ้นควงเที่ยวเกาหลี เต้ยพงศกรแจงป่วยทำน้ำหนักลด ช่องไม่ว่า ฟุ้งพันท้ายจ่อฉาย ดีใจติดหนุ่มหน้ากอด พุทธกับความทรงจำในปี 2558
เสนอข่าวร้อนบันเทิงโดย SMS ข่าวบันเทิงและคลิป Star Plus New Plus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
แจกทองเปิดดวงรวย สมัครรับเลขมงคลนำโชค เคล็ดเสริมดวงทำอย่างไรให้รวย ลุ้นสร้อยคอทองคำ 12 เส้น โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม ค่าบริการ 3 บาทต่อ SMS โทรเลย ดอกจัน 479 สี่เหลี่ยม โชคมาถึงมือคุณแล้ว
สวัสดีปีใหม่ปี 2559 นี้นะคะที่สาก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วก็ร่ำรวยกันนะคะ แล้วก็ใครคิดอะไรนะคะ ก็ขอให้สมหวังทุกอย่างนะคะ แล้วก็สำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
In a one-horse open sleigh.
สวัสดีค่ะ New Plus Entertain รายงานตัวแล้วค่ะ กับแป้งจางสวยแซ่บเวอร์นะคะ ที่จะนำความบันเทิงกับความเคลื่อนไหวของเหล่าซุปตาร์มาอัปเดตให้คุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันในเวลาดีๆ แบบนี้ค่ะ ช่วงแรกเราไปติดตามข่าวร้อนๆกับ Star Update ค่ะ
ใกล้ถึงเทศกาลปีใหม่ซุปตาหลายคนก็วางแผนพักผ่อนแล้ว อย่างสาวแพตตี้หวานใจของหนุ่มแดน จะวางแผนไปไหนหรือเปล่านั้น ต้องไปฟังกันค่ะ ส่วนทางด้านหนุ่มเต้ยพงศกรก็ผอมลง เอ๊ะ แบบนี้เป็นเพราะอะไรต้องไปหาคำตอบ พร้อมกับข่าวของเอสเธอร์กอบพิชยะ และแกงส้มธนาทัศน์กันค่ะ
ผมเพิ่งป่วยหายเป็นไข้หวัดใหญ่ครับ ไข้หวัดใหญ่น้ำหนักลงไป 3-4 โลได้ครับ ตอนนี้ก็โอเคครับ ตอนนี้เพราะว่ายิ่งดีเพราะว่าละครเรื่องต่อไปก็จะต้องผอมลงกว่าเดิมหน่อย เพราะว่าตัวใหญ่ไม่ได้เนาะเราไม่ได้เล่นพีเรียดแล้ว เล่นปัจจุบันแล้วครับ
เออทำไมถึงผอมลงอะครับหรือว่าผู้ใหญ่อยากให้ผอม
ใช่ครับ ใช่ครับอยากจะให้แบบ เพรียวกว่านี้ แล้วก็พร้อมที่จะเล่นละครปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่เสียดายครับ เพราะว่าเราจะกระชับขึ้นเป็นอีกรูปแบบหนึ่งครับ เราไม่ได้ตัวใหญ่ เน้นตัวใหญ่สรีระแบบตัวใหญ่นักรบ แต่เราเป็นแบบ เป็นหนุ่มออกกำลังกาย healthy มากขึ้นครับผู้ใหญ่ก็บอกว่าประมาณนี้แหละกำลังโอเคแล้ว ครับ
อันนี้ละครของพี่หน่องหรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ใช่ ถูกต้องครับพันท้ายนรสิงห์ครับ30 ธันวาคมนี้ครับทุกโรงภาพยนตร์ยังไงก็อยากให้ทุกคน ได้ไปดูกันครับถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่เลยที่มอบให้กับคนไทยทุกคนครับเพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของผมด้วยของมัดหมี่ด้วยครับยังไงก็อยากให้ทุกคนได้ไปดูครับ
จะผอมอะไรอย่างงี้แต่ก็ติดโผหนุ่มหน้ากอแท็ก
ใช่ครับอันนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนครับเพราะว่าหนุ่มหน้ากอดในปีนี้ได้มาจากการโหวตล้วนๆเลยเพราะว่าถ้าเราไม่ได้กำลังใจจากแฟนคลับทุกๆคนโหวตให้เราก็คงผมเองก็คงไม่ได้ติดหนุ่มหน้ากอดและหนุ่มหน้ากอดผมก็อยากติดมาเหมือนกันอยากติดเหมือนกันเป็นปีแรกด้วยตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากก็ต้องขอบคุณแฟนคลับขอบคุณสุดสัปดาห์ที่ให้จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาครับ
มี ออสเตรียค่ะ ก็โซนนั้นค่ะแบบฮังการีไปเช็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบโซนนั้นค่ะก็ไปหาพี่สาวด้วยพี่สาวอยู่ฮอลแลนด์
ไปประมาณกี่วันคะทริปนี้
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะประมาณ
พี่แดนเขาเป็นป๋าแบบใจออกให้หมดเลย
ไม่รู้ยังไม่ได้คุยก็ดีค่ะออกให้ดีค่ะ
ตัวพี่แดนก็ไปเองด้วยใช่ไหมครับ
ด้วยค่ะก็คือไปหาพี่สาวด้วยเพราะว่าแบบว่าไม่ได้เจอนานอะไรเงี้ยค่ะก็เดี๋ยวมาเขาน์ดาวน์ด้วยกัน
พี่พลอยเชิญมาครั้งหนึ่งที่แบบมีคิวจะขึ้นแล้วที่สุดแล้วพี่เขาแบบไม่ขึ้น
ค่ะ อ๋อค่ะใช่ค่ะก็จริงๆแพทก็เพิ่งทราบเดี๋ยวนั้นเหมือนกันนะคะตอนที่ว่าทีมงานประกาศค่ะ
ค่ะแพทรู้ไหมว่าปัญหา
ไม่รู้เลยจริงๆค่ะ ต้องลองไปถามพี่ๆเขา คิวถ้าเรื่องคิวมันก็จะมีบ้างนิดหน่อยอะค่ะมันเหมือนแบบพอศิลปินเยอะแล้วก็ด้วยเวลาหลายๆอย่างเงี้ยค่ะมันก็ต้องคอย run เพราะว่าวันที่ run จริงมันเหมือนมีไม่ได้เยอะมากอะไรเงี้ยค่ะ
หลายๆคนเสียความรู้สึกแบบว่า
จริงเหรอ
เป็นคอนเสิร์ตส่งท้ายอย่างเงี้ยแต่ว่าทำให้ออกมาไม่ดีเลยแบบคนแบบว่า
ค่ะ ค่ะ
ผิดหวังกับตัวค่ายเองแล้วก็คอนเสิร์ตครั้งนี้
คือถ้าแพทพูดในมุมของแพทคือแพทพยายามทำสิ่งที่ดีที่สุดอะค่ะแต่ว่าส่วน ถ้าทางค่ายอะไรเงี้ยค่ะก็ต้องเดี๋ยวไปสอบถามกันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าสุดท้ายแล้วรูปแบบงานคือก็เขาตั้งใจออกมาจะเป็นอย่างนั้น
ใช่ค่ะก็เป็นฉากจบด้วยค่ะเหมือนแบบเนื้อเรื่องก็ผ่านมาแบบครึ่งค่อนเรื่องแล้วก็เหมือนแบบว่าสุดท้ายก็มารักกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นฉากที่แบบค่อนข้างหวานกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายเทคไหมคะฉาก
ไม่ค่ะ take เดียวค่ะต้อง take เดียวค่ะเหมือนเราก็ผู้กำกับก็พยายาม save ให้เราเต็มที่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำตามหน้าที่ค่ะ
สรุปจูบจริงใช่ไหมครับ
จบจริงค่ะจบจริงค่ะใช่ค่ะ
เราตัดสินใจอยู่นานไหมครับ
ไม่ค่ะเราก็ทำตามหน้าที่ค่ะเดี๋ยวเป็นนักแสดงอะค่ะใช่ค่ะ จริงๆเขินไหมไม่ได้เขินเท่ากับตอนที่ถ่ายเล่ละตีนะคะด้วยความที่เราร่วมงานกับพี่ชอนมาแล้วเรื่องนึงแล้วระยะการถ่ายทำมันเล่ละตีก็นานกว่าเพราะปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเลยได้แบบว่า มันเหมือนละลายพฤติกรรมตัวเองเหมือนสนิทกันมากขึ้นเป็นเพื่อนกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะจริงๆแต่ว่าเราก็รู้ว่า limit เราประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นเพราะอยากให้แฟนคลับของเราฟินหรือเปล่าเสื้อทอนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่ะหนูว่าอยู่ที่การทำงานของผู้กำกับมากกว่าที่เขามองเห็นภาพยังไงเพราะเราไม่มีสิทธิ์ที่จะ request ว่าอยากจะทำอย่างนี้อย่างนี้อยู่แล้วเราก็ทำหน้าที่ทำตามหน้าที่ที่ได้รับสั่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครัวว่าไงบ้างคะเอส
โอ้คุณพ่อคุณแม่หนูเข้าใจมากเลยนะคะว่าเพราะว่ามันเป็นการแสดงอะค่ะเข้าใจว่ามันเป็นการแสดงเขาก็ไม่ได้พูดถึงอะไรเลยค่ะ
ได้มากกว่านี้ไหมคะ
โอ๊ยมากกว่านี้ก็มันน่าจะไม่ไหวแล้วนะคะ ประมาณนี้ก็น่าจะกำลังดีน่ารักน่ารักพอค่ะ
แล้วจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับคู่จิ้นอีกรอบหนึ่งไหมครับพี่ชอนอย่างเงี้ย
ตอนนี้ถ่ายทำเงาอโศกอยู่ค่ะใช่ก็คิดว่าน่าจะ on air ปีหน้าค่ะ
จะมีจูบอะไรอย่างงี้อีกไหม
ใช่ โอ้ยเรื่องนั้นก็จะเป็นแบบใสๆน่ารักหน่อยค่ะเพราะด้วยความที่มันเป็นพีเรียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆแล้วคือเหมือนกับวันนั้นคือก๊อฟอยากกินมากแค่นั้นเองตามที่ก๊อฟเขียนเลยคือก๊อฟค่อนข้างเล่าละเอียดมาก ก็ตามนั้นเลยครับแต่คือก็ไม่ได้ติดใจอะไรแล้วนะเพราะว่ามันก็เป็นแค่ประสบการณ์ที่วันนั้นรู้สึกอยากมาเล่าสู่กันฟังให้แบบแฟนๆที่ติดตามเราว่าเอ๊ะถ้าเป็นเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเจอแบบเนี้ยจะทำยังไงอะไรเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนเรื่องเล่าเฉยๆอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นมีได้ไปคุยหรืออะไรกับแม่ครัวไหมคะ
อ๋อไม่ได้ก็ยังไม่ได้กลับไปครับแต่ว่าก็ทางร้านก็ได้มีพยายามติดต่อมาแล้วก็ ขอโทษเรียบร้อยแล้วครับก็ก๊อฟก็ไม่ได้ติดใจแล้วเพราะว่าก็ไม่ได้มองว่าแบบมันเป็นเรื่องอะไรขนาดนั้นนะครับอืม
เปล่า
อืมไม่ถึงกับประจานนะคืออาหารเขาก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับคือก๊อฟมองว่าก็ยังดีแล้วก๊อฟก็ไม่ได้เขียนชื่อร้านไม่ได้อะไรด้วยก๊อฟไม่อยากไปเจาะจงอะไรเงี้ยแต่แค่เขียนถึงความรู้สึกที่ว่าเอ้ยมันเกิดแบบนี้ขึ้นเล่าสู่กันฟังเฉยๆครับ
นี้หน้าเปลี่ยนไปเพราะว่าเป็นตาสองชั้นมาหรือเปล่าคะ
ก็ไปทำไอ้นี่มาครับเขาเรียกว่าอะไรเอาไขมันออกจากตรงหนังตาอะไรเงี้ยครับอืม คือก๊อฟเป็นคนที่ถ้าเคยเห็นมันจะเป็นมันตกมาครับ ก็โอเคนะครับก็โอเคอืม ยังไม่ได้ทักอะไรครับแฟนคลับเขาก็ไม่ได้อะไรนะครับคือก็ว่าแฟนคลับเขารักในตัวเรามากกว่าอะไรเงี้ยไม่เขาไม่ได้มาสนใจเรื่องตรงนี้เท่าไหร่อะไรเงี้ย
ความรักก็เรื่อยๆเหมือนเดิม จริง ๆ ก็ไม่ค่อยได้เจอมาตั้งนานแล้วนะคือหมายถึงว่ามันก็เป็นระยะนี้มาตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า เราทำงานก็ทำงานอะไรเงี้ย ใช่ครับยังคุยกันอยู่ครับยังคุยกันอยู่ครับ ใช่ใช่ครับใช่ครับ เหมือนเดิมครับผม
ไม่ได้เจอกันอย่างนี้สถานะมันเป็นยังไงคะลดลงหรือเพิ่ม
ก็คือจริงๆต้องบอกว่าถ้าเรื่องเจอกันเนี่ยเราไม่ได้เจอกันแบบบ่อยๆ แบบอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกแล้วมันก็เลยไม่ได้รู้สึกว่า เขาเรียกว่าอะไรไม่มันก็ไม่รู้สึกว่าแบบเออห่างกันอะไรเงี้ยคือมันเป็นระยะทางนี้มานานแล้วอะไรเงี้ยครับผม
ใช้วิธีอะไรเชื่อมความสัมพันธ์กันแล้วคุยกัน
ก็คุยกันปกติครับโทรศัพท์ไลน์อะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ
ไม่น้อยใจหรือว่าอะไรยังไง
โอ้เขาไม่น้อยใจหรอกครับ เพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะมันไม่ได้มีอะไรที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยครับผม ก็ ถือเป็นการเปิดโอกาสให้เขาอ่ะคือผมไม่คือผมรู้สึกว่า คนเราชีวิตมันแล้วแต่ตัดสินใจ มันก็เป็นเรื่องของเขาอะไรเงี้ยครับผมใช่ครับ ครับ อะไรนะ อ๋อใช่คือก็เป็นช่วงต่อจากละครเวทีก็คือช่วงนั้นก็คือเขาเรียกอะไรเราไม่มีเวลาอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบว่าได้แต่ยกอย่างเดียวไม่มีเวลาวิ่งไม่มีเวลาเลยอะไรเงี้ยครับผม ก็ขึ้นด้วยก็ขึ้นด้วยใช่อะไรนะครับ ไม่รู้อ่ะ แต่ตอนนี้ก็พยายามเอาลงอยู่
สั่งซื้อได้ที่ ID Line by for you.
ก็ Happy New Year นะคะ ปีใหม่แล้วขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ มีแต่เรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ แล้วก็ร่ำรวยกันทุกคนเลยค่ะ
เจอสื่อมอบฉายาประจำปี 2558 ให้ไปทั้งโดมปกรณ์ลำและสาวจุ๋ย จะคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไร ต้องไปฟังจากปากเจ้าตัวกันค่ะ ส่วนทางด้านหนุ่มว่านธนกิจจะพัฒนาสถานะกับสาวฟางหรือยังนั้น เราไปติดตามพร้อมกับข่าวของกรีนอัษฎาพรและแม็กกันเลยค่ะ
ทราบแล้วครับ ก็ จริงๆ คือทุกปีคือปีนี้อาจจะไม่ใช่ปีแรกนะครับโดมก็เคยมีฉายาแบบนี้มาบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ผมมองว่ามันเป็นเรื่องแบบสนุกเฮฮาหยอกล้อระหว่างแบบ พี่น้องนักข่าว จริงๆเราก็เหมือนคนที่ทำงานอยู่วงการเดียวกันนะครับ ก็ มันก็เจอกันเกือบทุกวันเป็นเหมือนเป็นญาติไปแล้ว เพราะฉะนั้นการที่แบบพอสิ้นปีก็มักจะมีธรรมเนียมแบบหยอกล้ออะไรกันแบบนี้ แต่ก็เป็นธรรมดาครับบางคนอาจจะเบาบางคนอาจจะแรงอะไรอย่างเงี้ยก็ ผัดกันไปอะไรอย่างเงี้ย
ตัวเราเองยอมรับกับฉายานี้ไหมครับที่สมาคมนักข่าวปีนี้ตั้งให้อะไรอย่างเงี้ย
คืออย่างที่บอกครับมันเหมือนว่ามันเป็นเรื่องหยอกล้อจิกกัดเบาๆอะไรเงี้ยพอให้แบบแสบๆคันๆคือคงไม่ได้ถึงกับว่าโอ้ยต้องมายอมรับซีเรียสมันเป็นฉายาที่ติดตัวเราไปตลอด ปีหน้าเดี๋ยวก็เปลี่ยนใหม่เดี๋ยวก็มีใหม่ผมว่าอย่าไปมองว่ามันซีเรียสใช่ ขำๆครับ ทุกคนก็มองเป็นเรื่องขำๆใช่ครับ
แต่คุณแม่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรใช่ไหม
ไม่ซีเรียสเลยครับ ไม่ซีเรียสใช่
ปีหน้าอาจจะได้เห็นละครสักหนึ่งเรื่องของพี่โดม
แน่นอนต้องเห็นครับผู้ใหญ่ก็กระซิบมาแล้วครับ
แล้วจะมีแบบไปเรียนการแสดงอะไรเพิ่มเติมไหมครับเพราะว่าเราก็
ครับ ต้องมีครับต้องมีการเหมือนกับเหมือนไป brush up ไปปัดฝุ่นนะครับเขาเรียกก็คงไปเพิ่มเติมในเรื่องของสมาธิในเรื่องของความเข้าใจในบท ก็ต้องรอให้บทออกมาก่อน แล้วก็เราก็เอาบทไปพัฒนาต่อในคลาสเรียนครับ
แต่ตัวพี่โดมเองก็คิดถึงใช่ไหมครับงานการแสดงอะไรอย่าง
คิดถึงครับผมชอบนะ สนุกครับ
ก็ฮาฮาค่ะก็ฮาฮาขอบคุณพี่ๆนักข่าวขอบคุณสมาคมนักข่าวค่ะที่ก็นึกถึงก็คือเข้าใจแหละว่าแบบมันต้องเป็นเหมือนแบบปีที่มีข่าวอะไรที่มันเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คงเอามาตั้งฉายากันปกติก็ไม่เคยได้กับเขาหรอกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเบานะถ้าเทียบกับคนอื่นนะเบามากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วพอได้เป็นคู่มันเลยเหมือนมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ได้คุยกับพี่พุฒหรือยังครับพี่
<laughs> คุยแล้วค่ะคุยแล้วค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็ตลกกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเข้าใจแหละเพราะว่าเราอยู่วงการนี้มาก็นานหลายปีพุฒเองเขาเป็นสายดีเจซึ่งก็ต้องอ่านข่าวในทุกๆปีแต่แค่ประหลาดใจว่าอ้าวปีนี้เราต้องมานั่งอ่านข่าวตัวเองเหรออะไรประมาณนี้จุ๋ยกับพุฒเนี่ยต้องบอกยอมรับว่าเราสองคนโตมากพอแล้วอะค่ะแล้วก็ เรียกได้ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของทางครอบครัวทางเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ยคือเราชัดเจนเรา เราบอกผู้ใหญ่ในทุกๆเรื่องนะคะแล้วก็อย่างเมื่อวานเจอคุณแม่ก็บอกคุณแม่นะอะไรเงี้ยแม่ยังขำกับหัวเราะกับฉายานี้เลยอะไรเงี้ย
จะปลายปีแล้วพี่จุ๋ยคะ
<laughs> ค่ะ
ไปเที่ยวไหนไหมคะ
ไปค่ะไป
ไปไหน
ไปเกาหลีค่ะไปเกาหลี
กับใครบ้างเอ่ยรอบนี้
ไปกับเพื่อนๆหลากหลายคนนะคะแล้วก็มีทีมผู้จัดการดูแลด้วยคือจริงๆอยากให้เขาพักผ่อนเพราะว่าทั้งปีเนี่ยดูแล จุ๋ยมาเยอะมากพอแล้วอะไรเงี้ยเราก็อยากจะพาเขาไปพักผ่อน
เออพุทธไปไหมคะ
เดี๋ยวเห็นเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวว่ากัน <laughs> เดี๋ยวว่ากัน
มันเอาไงดีเริ่มยังไงดีนะฮะมันยังไม่เดินทางมาถึง ความลงตัวอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ happy อยู่ดีครับ happy อยู่ดีในการที่ค่อยๆคุยกันไปครับ
เรียกว่ากำลังจีบอยู่ได้ไหมคะ
แล้วแต่จะนิยามนะครับแต่ว่าก็คือตอนนี้ก็คุยกันมาสักคุยกับน้องมาสักพักหนึ่งพักใหญ่ๆแล้วครับก็ให้มันเป็นไปแบบทีละกระปิบกระปรอยแบบนี้ดีกว่า ก็เหมือนเดิมเลยฮะ ก็ผมคุยกับเขาผมชอบเขา ส่วนอื่นเป็นยังไงต่อเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากันครับผม
ถามว่าเขาชอบเราไหม
ไม่ถามครับ ถามแล้วเกิดถ้าไม่ใช่ขึ้นมาผมก็ เราก็นี่ไง
แต่พอคบน้องที่อายุเด็กกว่ามาอีก
ครับ
รู้สึกอย่างก็คือยังไม่ลืมไปได้เลย
ไม่ได้คิดอะไรแบบนั้นหรอกครับก็รู้สึกว่ามันก็สดชื่นดีตอนนี้ครับเหมือนมันมีความแบบกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเหมือนกินแบบเขากวางอ่อนแล้วก็สดชื่นดีอะไรเงี้ยครับครับผม
เห็นบอกว่าคุณยาย
ครับ
เกิดอะไร
ก็เมื่อคืนนี้เองครับเมื่อคืนค่ำๆคุณยายเสียครับผมก็แต่ว่าก็ ป่วยนานแล้วล่ะครับเป็นโรคแบบเหมือนกับโรคชราด้วยแล้วก็เหมือนอายุอานามก็สมวัยแล้วล่ะครับก็เหมือนนำไปก่อนนำลูกหลานไปก่อนครับ ประมาณ 86.5 ประมาณนี้ครับ
ได้เตรียมใจหรือว่าแบบยังไง
ก็ที่บ้านก็เตรียมตัวกันมาสักพักแล้วครับเพราะว่าทุกอย่างการเจอกันเป็นเรื่องสมมุติการแยกจากกันเป็นเรื่องจีรังยั่งยืนฉะนั้นผมก็รู้สึกว่า ก็ถ้าเข้าใจแหละว่าวันหนึ่งก็ต้องจากกันอยู่ดี
ยังเป็นข่าวอีกเหรอคะ <laughs> ยังมีอยู่อีกเหรอคะ ก็เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันโอ้คิดว่าก็คงเป็นเรื่องปกติมั้งคะเพราะพอเราเหมือนแบบเราโสดอะไรอย่างเงี้ยก็คงโดนเพราะขนาดแบบ คือตัวธันวาเองเงี้ยเขาก็โดนจับคู่กับคนนู้นคนนี้ตลอดอะไรเงี้ยคิดว่าให้มองที่เรื่องของผลงานดีกว่าคิดว่าคงแบบพอเราเล่นกับใครหรือใครเล่นกับใครเงี้ยรู้สึกว่าทำไมแบบโอ๊ยมันดูเป็นคู่จิ้นกันจังเลยอะไรเงี้ยคงอาจจะแบบว่าเราเล่นเล่นถึงบทบาทหรือเปล่าคนก็เลยชอบผลงานในแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะไม่กดดันเลย
พี่เคลลี่เขาเหมือนออกมาบอกสื่อว่าแบบเกรงใจทีมที่ต้องมาตอบเรื่องเขาอะไรอย่างเงี้ยออกมาปกป้องเราว่าไม่อยากให้สื่อถามถึงเขาอีกแล้ว เรารู้สึกยังไงบ้าง
อุ้ยเหรอคะอุ้ยขอบคุณพี่เคลลี่มากก็จริงๆกิงก็เกรงใจเขาเหมือนกันเพราะว่าพี่เขา ก็มีคนที่เขาแบบ ที่ตอนนี้เขาต้องดูแลแล้วอะไรเงี้ยค่ะกิงก็ คือก็ไม่อยากให้แบบสื่อทำให้เขารู้สึกเครียดหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะกิงก็เข้าใจระดับความคิดของเขาอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาเป็นยังไงเราก็รู้จักกันมาก่อนเนาะ ก็อยากให้มองว่าเป็นเรื่องของแบบเรื่องของธรรมชาติของคนสองคนน่ะเนาะก็เราก็มองว่าเป็นเรื่องปกติไปแล้วก็แบบไม่อยากให้พี่เขา ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบไม่ให้เกียรติกินกินว่าเขาก็มีความให้เกียรติกินอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ล่าสุดพี่เคลลี่มีสัมภาษณ์ มีโอกาสได้ไปเยี่ยมแฟนคลับ
อ๋ออันนี้กินไม่ทราบเหมือนกันค่ะอันนี้กินไม่ทราบเลยเพิ่งทราบเหมือนกันอ๋อมาใช่ไหมคะ
เยี่ยมไหมคะเห็นว่ามาอยู่เป็นเดือน
อืม <chuckles> อันนี้คงต้องแล้วคือกินก็คงใจหนึ่งกินก็คงอยากไปเยี่ยมอะค่ะแต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับทางพี่เฮนรี่ด้วยว่าเขาโอเคไหมที่จะให้เราเข้าไปเยี่ยม
อ๋อครับผมก็ดีครับดีมากๆดูแลกันดีมากๆครับผม
เรียกแฟนเต็มตัวหรือยังคะตอนเนี้ย
อะไรนะ
เรียกแฟนยัง
ถ้า ทางการเดี๋ยวจะมาบอกแน่นอนไม่มีการปิดบังครับผมคือทุกวันนี้ก็คือยังดูแลกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ครับผม
แต่เหมือนมันจะดูแลมากขึ้นกว่าเดิมตอนที่
ใช่ใช่ดูแลก็คือดูแลคือพยายามทำทุกวันที่มันดีแหละดีแล้วก็แก้ไขส่วนที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยพยายาม เข้าใจกันมากขึ้นเป็นผู้ใหญ่กันมากขึ้นครับผม
มันยังติดอะไรอยู่คะที่เราไม่กลับมาเรียกแฟน
จริงๆแล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าเรากลับมาครั้งนี้เราละเอียดอ่อนกันมากขึ้นนะเพราะว่าเรามีความเชื่อว่า คือการที่เราเริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนเนี่ย คือพอเป็นเพื่อนแล้วเนี่ยเราจะสามารถพูดคุยทุกอย่างได้เราใจเย็นต่อกันได้เราอะไรเงี้ย มันจะไม่มีการคาดหวังไงพอฐานเราแน่นแล้วเนี่ยค่อยพัฒนาต่อไปอะไรเงี้ยครับผม
ปีใหม่จะมีไปหวานที่ไหน
ปีใหม่มีไปไหนไหมล่ะครับผมก็ คงไม่คงเที่ยวสวนมากกว่าเพราะว่าคือช่วงเทศกาลคนเยอะอะไรเงี้ยเราก็ให้พี่ๆน้องๆเขาไปเที่ยวกันก่อนเนี้ยพอเรามีช่วงเวลาที่ไม่ตรงกับเขาเราสามารถไปเที่ยวได้เงี้ยครับผม
ชวนไปสวดมนต์ข้ามปีอะไร
ใช่อันนั้นนะไปคิดว่าคงหาวัดแล้วก็สวดมนต์ข้ามปี ใช่ไปด้วยกันนะครับผม
หลายคนรอลุ้นรูปคู่ค่ะแต่กลับมาคุยกัน
จริงเหรอจริงเหรอ อ๋อก็ รอหน่อยละกันรอหน่อยละกันครับผม คือจริงๆแล้วเราคิดว่าเราค่อยๆค่อยๆดูกันไปแหละอย่างที่บอกพอทุกอย่างมันพัฒนาจนชัดเจนปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราต้องให้เกียรติฝ่ายหญิงครับผม
อย่าทาเล็บแบบเดิมๆก็แค่สวย แต่ถ้าทั้งสวยและเสริมดวงรวย ด้วยความเชื่อตามศาสตร์การขอพรจากหิน ต้องยาทาเล็บเกรดอัญมณี Little Witch
ค้าขายร่ำรวยใช้กระดิ่งเรียกเงิน เงินทองไหลมาเทมาใช้ทางด่วนเศรษฐี เงินไม่ขาดมือใช้ขุมเงินไม่ขาดแคลน ผู้ใช้ส่วนใหญ่พึงพอใจ
ทางด่วนเศรษฐี ตัวนี้ก็คืองานอีกงานหนึ่งที่ทำก็คือเป็นนายหน้าขายที่ดิน ก็ตั้งแต่ใช้มาลูกค้าติดต่อเข้ามาซื้อ เริ่มดีขึ้น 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 ตัวนี้ค่ะ ทางด่วนเศรษฐี
โทร 0961768629 หรือ ID Line Buy for you
Happy New Year นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขมาก ๆ นะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ลืมไปกับปีที่แล้วนะคะ เริ่มต้นปีใหม่กับสิ่งดี ๆ ค่ะ Happy New Year ค่ะ
พร้อมไปส่องซุปตากันหรือยังคะ ว่าไปทำอะไรกันบ้างกับ Star Gossip ต่อด้วย Star Scoop ความทรงจำของซุปตาวันนี้จะเป็นใครไปดูกันเลยค่ะ
ช่วง Star Gossip สตาร์90กับดีนายค่ะใหญ่รายงานตัวแล้วค่ะ อย่ารอช้าไปส่องซุปตากันเลย ว้าว น่ารักสุดๆไปเลยสำหรับน้องอลิน น้องอารานของคุณแม่โอปอและคุณพ่อโอ๊คสมิธที่คุณแม่คนสวยได้อวดคลิปลูกแฝดทั้งสอง ให้แฟนๆได้ติดตามอัปเดตกัน พร้อมกับภาพสุดแสนจะอบอุ่นของครอบครัว อาริยสกุล ให้แฟนๆได้ร่วมอิ่มเอมกัน เป็นอีกสาวที่ผ่านวิวาห์มานานพอสมควรสำหรับเบนซ์พรชิตาที่แฟนๆก็ตั้งตาลุ้นว่าเมื่อไหร่จะมีน้องสักที ล่าสุดอินสตาแกรมของหนุ่มมิกบรมวุฒิได้โพสต์ภาพคู่กัน พร้อมระบุข้อความว่า อยากให้ถึงวันที่ 29 นี้เร็วๆจังเลยเนอะหนูเนอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไงคะแบบนี้ทำเอาหลายๆคนเดาว่าจะมีเจ้าตัวน้อยมาให้เชยชมหรือเปล่านะ
ปี58กำลังจะผ่านไปมีอะไรในความทรงจำเราบ้าง
ปี 58 ก็เป็นละครครับที่ทำให้เราได้เป็นที่รู้จักมากขึ้นครับผมในปีที่ผ่านมามีละคร on เยอะมาก ครับผม
คิดว่าอะไรคือที่สุดของปีนี้ของเราคะ
น่าจะทุกๆเรื่องช่วยๆกันครับไล่มาตั้งแต่ฝันเฟื่องร้อยเล่ห์เสน่ห์ร้ายI Wanna Be ซุปตาร์วันหนึ่งจะเป็นซุปตาร์รักสุดท้ายที่ปลายฟ้า Club Friday แล้วก็รักนะเป็ดโง่ครับ
งานทุกเรื่องเลย
ช่วยๆกัน
สุดท้ายแล้วปีนี้จะผ่านไปแล้วมีอะไรที่อยากทำให้เสร็จภายในปีนี้ไหมคะไม่ให้ค้างไป
อยากปิดกล้องกล้องไหนกล้องนี้อยากปิดกล้องเพื่อเธอมากฮะครับผม ร้องไห้ทุกวันเลยฮะ
Star ราว
สิ้นปีจะมีคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ที่งานนี้เราสนใจไหมครับกับการแสดงที่นี่
โอ้ยมีศิลปินมากมายเลยครับ มีพี่สแตม มี Slot Machine มีพี่เบนชลาทิศ แล้วก็มีโมเดิร์นด็อก แล้วก็มีพี่โจอี้บอย ก้านคอขับ โอ้โหมากันเพียบเลยครับ คิดว่าถ้าเราว่างเราอยากจะมี มาสนุกสนุกมันๆกันมาได้ที่นี่เลยครับเมกาครับ
จริงแล้วจะบอกว่าโซนบางนาคือคุณแพทบ้านอยู่แถวนี้ค่ะจะแบบไม่ค่อยมีกิจกรรมอะไร ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีอ่ะช่วงส่งท้ายปีถ้าเกิดใครแบบไม่ได้อยากเข้าเมืองก็มาที่นี่ได้เลยค่ะเมกาบางนา
ชอบชอบค่ะ ก็ถ้าว่างก็อยากจะมาก็ชวนครอบครัวมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครที่สนใจนะครับมาร่วมงานนี้ได้ครับเมกาเขาดาว 2016 ครับ มาได้ทุกคนเลย มาได้ทุกเพศทุกวัยเหมาะกับทุกเพศทุกวัยมาเป็นครอบครัวได้ยิ่งดีครับ เพราะว่าจัดอยู่ในประเทศไทยด้วย เราก็มาช่วยอุดหนุน คนไทยด้วยกันด้วยครับ ยังไงก็มีความสุขกันครอบครัวในช่วงปีใหม่ครับ
ครับผมก็วันนี้มาร่วมกิจกรรมที่เรียกว่าเป็นกิจกรรมดีๆ ส่งท้ายสิ้นปีของผมครับก็มาร้องเพลงกับน้องๆที่พิการทางสายตา แล้วก็ มีจำหน่ายเสื้อที่เอาเงินไปทำบุญกันด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็เสื้อนี่เลยค่ะ ตามที่เราใส่กันอยู่นะคะออกแบบโดยครูโตนะคะ ก็ราคาแค่ 300 บาทค่ะจะไปช่วยเหลือผู้พิการทางสายตาเหมือนที่น้องว่านบอกค่ะ จริงๆแล้วก็ต่อเนื่องมาจากคอนเสิร์ตของพวกเรา
ครับ
10 ปี AF2 ก็เป็นช่วยเหลือผู้ที่มีปัญหาทางด้านสายตาโรคต้อกระจกเหมือนกันค่ะ วันนี้ก็ดีใจได้มาช่วยน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
เงินส่วนเล็กน้อยนะครับในการช่วยกันซื้อเสื้อเนี่ยนอกจากได้เสื้อที่น่ารักอ่านออกแบบอย่างตั้งใจแล้วนะครับรายได้ก็เอาไปช่วยกันสำหรับคนที่ มีความใช้ชีวิตลำบากมากกว่าพวกเรานะครับฉะนั้นก็คนละไม้คนละมือคนละดวงตาช่วยกันนะครับทำบุญด้วยกันครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะจุใจกับความบันเทิงที่ป้างจางนำมาฝากกันในวันนี้หรือเปล่าคะ หากยังไม่เต็มอิ่มเกาะติดสถานการณ์พร้อมกับคลิปร้อนๆมาเสิร์ฟแบบไม่ตัดทอนให้เสียอารมณ์ผ่านทางช่องทางเหล่านี้ของสำนักข่าว NEWPLUS ค่ะ แล้วกลับมาพบกับ NEWPLUS ENTERTAIN ได้ทุกวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนตัก ฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอต้องพักกลับมา ให้ฉันก็รู้ว่า นวดไหลให้ไหมไม่เจ็บใช่ไหม ใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ถ้ากลับมาจากฝันดี จัดยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นไม่ไปไหนตื่นมาจากฝันก็มีมือเธอจับเอาไว้เอาความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้น ให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอกลับฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนั้นตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้ให้ฉันได้ดูแลเธอ นอนตักฉันไหม ให้เธอต้องพับหลับเพลอ ไปกับฉันพอชุบผู้รู้พลัง รังเกียจฉันได้นวดไหล ไม่เจ็บฉัน